ไปต่อกันที่มูลนิธิรณรงค์เพื่อการไม่สูบบุหรี่จัดเสวนาในหัวข้อหญิงไทยกำลังตกเป็นเหยื่อบุหรี่ไฟฟ้าเนื่องในวันสตรีสากล 8 มีนาคมค่ะ ศาสตราจารย์เกียรติคุณนายแพทย์ประกิตวาทีสาธกิจประธานมูลนิธิรณรงค์เพื่อการไม่สูบบุหรี่ได้กล่าวว่าหญิงไทยกำลังตกเป็นเหยื่อบุหรี่ไฟฟ้าฉะนั้นการรณรงค์ให้หญิงไทยไม่สูบบุหรี่ไฟฟ้าจึงมีความสำคัญอย่างมากจากผลสำรวจพบว่าผู้หญิงสูบบุหรี่ทุกรูปแบบจะมีแนวโน้มเลิกได้ยากกว่าผู้ชายและที่น่าเป็นห่วงคือผลของการเสพติดจะส่งผลกระทบต่อสุขภาพในระยะยาวหากผู้หญิงที่สูบบุหรี่ไฟฟ้าจนติดจะมีความเสี่ยงเป็นโรคได้มากกว่าผู้ชายเพราะมีความแตกต่างเรื่องฮอร์โมนจึงมีโอกาสป่วยเป็นโรคได้มากกว่า แล้วถ้าตั้งครรภ์อาจทำให้แท้งบุตรคลอดก่อนกำหนดซึ่งทำให้ทารกเสี่ยงต่อการเสียชีวิตเนื่องจากการทำงานของระบบอวัยวะต่างๆยังไม่สมบูรณ์พอ สำหรับการระบาดของบุหรี่ไฟฟ้าในเด็กและเยาวชนถือเป็นบทเรียนสำคัญของพวกเราทุกคนรวมถึงรัฐบาลที่จะต้องกำหนดนโยบายบุหรี่ไฟฟ้าอย่างเข้มงวดปราบปรามให้ความรู้เพิ่มมากขึ้นเพราะสิ่งที่น่ากังวลคืออัตราการสูบบุหรี่ไฟฟ้าในเด็กหญิงเริ่มสูบเร็วขึ้นตั้งแต่ 10 ขวบอีกทั้งอัตราการสูบมากขึ้นยิ่งสูบเร็วส่งผลกระทบต่อร่างกายรุนแรงมากกว่าเพราะร่างกายกำลังเจริญเติบโตทั้งสมองและปอดถ้าติดหนักส่งผลกระทบต่อพัฒนาการของสมองและการควบคุมอารมณ์ทำให้สังคมไทยต้องตระหนักถึงปัญหาและร่วมกันป้องกันไม่ให้หญิงไทยตกเป็นเหยื่อของบุหรี่ไฟฟ้า
ครับก็ วันนี้วันที่ 6 มีนานะครับอีก 2 วันก็เป็นวันสตรีสากลวันที่ 8 มีนานะครับมูลที่เราก็เห็นว่า ปัญหาของบุหรี่ไฟฟ้าขณะนี้นะ สองปัญหาใหญ่ก็คือ 1 มันระบาดลงไปในเด็กเล็กนะฮะถึง นักเรียนชั้นประถมนะประเด็นที่1นะ ประเด็นที่2เนี่ยมันระบาดอัตราการสูบบุหรี่ไฟฟ้าของเด็กนักเรียนผู้หญิงเนี่ย เท่ากับหรือสูงกว่า ที่มีการสำรวจมานะซึ่งตรงนี้เป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงมากเพราะว่า บุหรี่มวนเนี่ยนะครับ เด็กผู้หญิงเนี่ยจะ ไม่ค่อยสูบไม่สูบนะแล้วก็พอมาเป็นผู้ใหญ่เนี่ยอายุ15 ปีขึ้นไปหญิงไทยเนี่ย มันสูบบุหรี่มวนเพียง 1.3% อันนี้ก็รวมถึงบุหรี่ซองบุหรี่ยาเส้นอะไรทั้งหมดเนี่ย 1.3% แต่ข้อมูลขณะนี้เด็กนักเรียนประถมปลายมัธยมต้นเนี่ยวัยรุ่นเนี่ย สูบบุหรี่ไฟฟ้ากันประมาณ 20% ผู้หญิงเด็กผู้หญิงเนี่ยสูบสูงกว่า เล็กน้อยนะฮะอาจจะ20ผู้ชาย20ผู้หญิง22อะไรประมาณนี้นะ ซึ่งอันเนี้ยเป็นเรื่องที่น่ากลัวสำหรับบุหรี่ไฟฟ้า ที่ผมบอกมันไม่ใช่บุหรี่มวน ที่มีปัญหาในเด็ก เพราะว่าบุหรี่มวนเนี่ยมันเด็กมันสูบเมื่อโตขึ้นนะฮะอายุ10 16 17แต่บุหรี่ไฟฟ้ามันลงไปถึงอายุ10 ขวบนะการที่เริ่มสูบเร็วเนี่ยผลกระทบต่อร่างกายมันก็รุนแรงกว่า เพราะว่า ร่างกาย กำลังเติบโต ทั้งสมองทั้งปอด นะฮะ สูบเร็ว ติดแล้วเนี่ย เลิกยากหรือเลิกไม่ได้ไปตลอดชีวิตเลยนะฮะเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นสิ่งที่น่ากังวลสำหรับ เด็กโดยเฉพาะเด็กหญิงที่สูบบุหรี่ไฟฟ้า ติดหนัก นะ ส่งผลต่อ พัฒนาการของสมอง นะการเรียนรู้การควบคุมอารมณ์การอะไรเนี่ยนะครับ แล้วก็เริ่มปรากฏ อันตรายทางกายนะครับที่ออกมาตอนนี้ก็จะมีข่าวแล้วก็อยากจะฝากถึง ฝ่ายรัฐบาลนะครับตำรวจก็ดีสคบก็ดี ในจังหวัดก็เป็น ฝ่ายปกครองจังหวัดซึ่งพวกนี้มีหน้าที่ปราบแล้วก็ศุลกากรสำคัญที่สุดศุลกากรที่มันเข้ามาเป็นล็อตใหญ่ๆนะเป็นโกดังนะครับในส่วนของพ่อแม่ผู้ปกครองเนี่ยนะ ก็ข้อมูลเนี่ยข้อมูลที่สำรวจกันล่าสุดเนี่ยนะ1 ใน 3เนี่ยยังไม่รู้ว่ามีอันตราย ไม่เชื่อด้วย ว่ามันทำให้ปอดอักเสบได้ ถ้ามีผลต่อสมอง นะครับไม่เชื่อนะผู้ปกครองก็ประมาณ1 ใน 4ไม่รู้ นะผู้ปกครองของเด็กนักเรียนนะไม่รู้ว่าบุหรี่ไฟฟ้ามันมีอันตราย แสดงว่าเราเนี่ยจะต้อง นอกจากปราบปรามแล้วเราต้องให้ความรู้ แก่ พ่อแม่ผู้ปกครองให้เยอะขึ้นนะครับกว่าที่เราได้ทำมาแล้วอันนี้ก็เป็นสิ่งที่อยากจะฝากนะครับ